ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ Altis สวยๆราคาประหยัดคันนี้ผ่อน 6,000 ไม่ต้องดาวน์นะ ดอกเบี้ย 2.997 ปีนะครับ ได้ไฟท้าย light guiding เท่ๆแบบนี้ 1.6 รุ่น E นะครับ คันนี้ผมแกะให้ดูละเอียดเลยนะ เหมือนกับพี่ๆมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย แกะให้ดูละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั่งสบายๆ แอร์เย็นๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์แค่130,000ถ้าสนใจคันนี้รีบติดต่อผมบอกเลยว่าประหยัดและทีเด็ดสุดๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ มีรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ไมล์น้อยพอดีพอดีนะครับ คันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6e นะครับ คันนี้ได้เป็นปี 16 ด้วยได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เริ่มต้น 2.59% 4 ปี 2.79% 5 ปี และ 2.99% 6 หรือ 7 ปีนะครับ คันนี้เนี่ยเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เลขไมล์แค่130,000กว่าๆถ้าคันนี้นะฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องดาวน์นะ ผ่อนประมาณ 6,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 บาท ใครสนใจคันนี้นะครับ รีบหยิบโทรศัพท์นะ โทรหาผม 0659513374 นะครับ เดี๋ยวผมมาพามารีวิวนะครับ ให้พี่ๆรับชมกันนะครับ นึกถึง Altis มือ 2 นึกถึง Channel เป็ก Altis มือ 2 นะครับ นึกถึงรถมือ 2 นึกถึงเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ มี Altis ให้พี่ๆเลือกชมมากกว่า 40 คันนะทางบริษัท คันนี้นะครับจะเป็นโฉมตัว All New สมัยนั้นนะครับตั้งแต่ยุคปี 14 นะครับ 14 15 16 นะจะได้เป็นโฉมนี้นะครับกระจังหน้า 3 เส้นแบบนี้นะครับโคมไฟ multi reflector นะครับโฉมนี้ยังไม่มีไฟ daylight นะครับยังไม่มีไฟ daylight ได้ไฟ multi reflector นะไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันแบบนี้ สวยๆนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวนะโฉมเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมที่ลบภาพนะครับคำว่า Altis เนี่ยดูโบราณดูแก่ไปเลยนะครับ จะได้เป็นโฉมที่มันออกแนวสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ได้ทั้งสปอร์ตนะ ได้ทั้งเครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ แล้วก็อะไหล่บานเบอร์นะ ซ่อมถูกนะครับ ศูนย์นะหรืออู่นะ ยิ่งศูนย์นะครับซ่อมเป็นทุกอู่แน่นอนนะครับ ขออภัยครับนี่อะไหล่หาง่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นเชียงกงอะไหล่แท้อะไหล่มือสองนะ มีครบหมดนะ ซ่อมถูกแบบนี้นะครับ ต้อง Altis นะครับ รถใช้งานจริงนะครับ ทนไม้ทนมือนะครับ กันแดดกันฝนได้นะครับคันนี้ราคา 380,000นะครับ 389,000 หรือเปล่า เดี๋ยวดูนิดนึง 385,000อ่ะ 385 นะครับ ได้เป็นปี 16 ไมล์ประมาณ130,000นะ 385 นะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ 6,000 บาท 7 ปีนะ แบบไม่ต้องดาวน์ ด้านล่างนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมติดชุดไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะครับ โคมไฟตัดหมอกนี้ก็ประมาณสัก 3,000 นะครับ ชุดหนึ่งนะ ก็ติดให้แล้วนะครับ เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะ คันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้ว ผิวพรรณของเขาอ่ะ มาดูกัน สันเหลี่ยมคมของตัวรถนะ ฝากระโปรงสวยแบบนี้นะครับ ไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับ มาดูที่ซุ้มล้อบ้าง ซุ้มล้อสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยคันนี้นะ เป็น ถูกแก้ปัญหาคันนี้นะครับลืมแจ้งนะเป็น 1.6 e CNG เดิมแท้โรงงานนะเป็น CNG เดิมแท้โรงงานนะครับข้อดีของเขาคือนะครับติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะฮะแล้วก็เติมก๊าซ CNG เนี่ยเติมจาก ที่เดียวกับฝาถังน้ำมันนะครับจะมี2รูนะเติมน้ำมันกับเติมก๊าซ CNG นะครับข้อดีของโฉมนี้นะที่ ถูกปรับจากตัวหน้าแบนนะต้องบอกงี้นะครับตัวหน้าแบนเนี่ย CNG เนี่ยจะเป็นแรงม้าน้อยกว่านะครับ แล้วก็ถ้าใช้น้ำมันอ่ะจะวิ่งปกติถ้าใช้ก๊าซเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะอืดหน่อยๆนะเหยียบไม่ค่อยไปนะเหยียบไปช้ากว่านะครับแต่คันเนี่ยแก้ไขตรงนั้นนะไม่ว่าจะเป็นก๊าซ CNG นะหรือว่าน้ำมันเนี่ยไม่อืดแล้วนะไม่อืดเหมือนโฉมหน้าแบนนะครับอันนี้ก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นนะถ้าวิ่งน้ำมันก็ได้นะวิ่งในเมืองวิ่งน้ำมันนะครับแนะนำแบบนี้วิ่งไกลๆวิ่งก๊าซนะคุ้มเลยนะเป็น2ระบบในตัวนะราคาป้ายแดงเนี่ยประมาณ 800,000 ปลายนะครับตอนนี้เราขายไปแค่ 385,000 บาทนะต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเอาไปใช้ต่อเนี่ยทนไม้ทนมือนะครับใช้งานได้อีกยาวนะเพราะมันเป็น CNG เดิมแท้โรงงานนะครับมาดูซุ้มล้อฝั่งนี้นี่ซุ้มล้อฝั่งนี้สวยๆนะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้เลยนะครับตัวล้อเนี่ยจะได้เป็นล้ออัลลอยนะฮะ16 นิ้วนะล้ออัลลอย16 นิ้วได้ยางเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คบียางก่อนนะครับ คันนี้ได้ยางปี 21 นะได้ยางปี 21 นะครับใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆนะดิสเบรกมีให้ทั้ง4ล้อเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเดียวกับ 1.6G เลยนะ Dual VVTi นะเครื่องยนต์โฉมเนี่ยใช้ตั้งแต่ปี 10 12 นะ 12 13 14 15 16 17 18 19 เลยนะใช้ตั้งเกือบ10 ปีนะครับต้องบอกเลยโฉมนี้นะครับดูสันเหลี่ยมคมของตัวรถ นี่ ลวดลายที่ประตูด้านตรง ขอบตรงนี้นะครับสันเหลี่ยมคมนะไม่มีตัวลักยิ้มนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับโฉมนี้นะโครเมียมจะอยู่ข้างล่างนะครับสีดำจะอยู่ทางด้านบนนะครับถ้าเป็นโฉมใหม่ปี 19 All New เนี่ย โครเมียมอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้อยู่ข้างล่างนะครับคันนี้เช็คแล้วกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับดูด้านหลังกันบ้างนะโป่งซุ้มล้อทางด้านหลังก็สวยๆแบบนี้นะครับรอยแนบชิดสนิทปกตินะครับนี่กันชนหลังเท่ๆสวยๆสีขาวนะใครกำลังมองหานะครับเอาติดไว้ใช้สักคันนะครับแนะนำคันนี้เลยนะได้ผ่อน 6,000 นะ7 ปีนะต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับไปใช้ต่อนะครับขับไปทำงานนะขับไปรับส่งลูกสบายๆนะไฟท้ายแบบ light guide แบบนี้แล้วมี LED เป็นเม็ดๆแบบนี้ให้ด้วยนะครับคมนะครับไฟตาเหี่ยวเท่ๆแบบนี้เลยนะสัญลักษณ์ Advanced CNG นะคือ CNG เดิมแท้โรงงานนะครับคิ้วโครเมียมหนาๆแบบนี้นะครับเป็นโฉมปี 14-16 อย่างแน่นอนนะครับสัญลักษณ์ 1.6e นะสัญลักษณ์ Corolla Altis นะครับมีให้ครบๆ Corolla นะครับ จะเป็นมงกุฎขนาดกลางนะถ้าเป็นคาวเนี่ยมงกุฎขนาดใหญ่นะแต่ก่อนเป็น Toyota Crown ใช่ไหมครับแล้วก็ Corolla นะพวกไฮท็อกพวกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ก่อนมาเปลี่ยนเป็น Toyota Altis นะโฉมยอดนิยมจนถึงปัจจุบันแบบนี้เลยนะโคมไฟหลัง เท่ๆแบบนี้นะมาดูผิวพรรณทางฝั่งนี้กันบ้าง นะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะผมยืนห่างออกมาสัก2 เมตรกว่าๆนะครับสวยๆคมๆนะครับเราขายรถพร้อมใช้นะครับไม่ได้ขายรถเดิมๆให้พี่เอาไปซ่อมต่อไปเก็บงานต่อนะคันนี้สวยพร้อมใช้เลยนะทั้งเครื่องยนต์นิ่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว ผิวพรรณนะสวยพร้อมใช้คันไหนฟิล์มเสียยังไม่ติดฟิล์มเดี๋ยวติดให้เดี๋ยวจัดให้นะครับมาเดี๋ยวผม พาไปชม ท้ายรถนะ เปิดท้ายกันเช็คกันนี่ท้ายนะครับ นี่นะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับของยี่ห้อไทโคอิโตะนะถ้าเปลี่ยนมาเนี่ยไม่ว่าศูนย์หรืออู่นะ TYC นะอันนี้สวยเดิมนะครับซีลซิลิโคนเรียงครบๆแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนเรียงครบๆนะสปอตเมนอาร์คมีให้นะครับครบๆนะครับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับตามมาตรฐานเป็นยนต์นะคัดรถสวยคุณภาพเกรด A มาให้พี่รับชมกันนับนะ1นะครับ2นะครับ3ครับ แล้วก็4รูครบนะครับสำหรับรูระบายอากาศนะเวลาขึ้นรูปเหล็กของฝากระโปรงท้ายแบบนี้เลยนะ นี่ไทโคอิโตะนะครับเดิมๆแท้โรงงานแบบนี้นะครับไทโคอิโตะนะครับสปอตเมนอาร์คซิลซิลิโคนเรียงครบๆสวยๆแบบนี้นะครับซิลซิลิโคนเรียงนะครับแล้วก็สปอตเมนอาร์คเรียงแบบนี้นะไฟท้ายฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะครับแท้เดิมโรงงานเลยนะดูฝั่งนี้บ้างนะ นี่แท้เดิมเหมือนกันนะครับยี่ห้อไทโคอิโตะนะเรามาดูโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้าง นะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับสามารถเช็คประวัติจากศูนย์ได้เลย นี่310นะครบทั้งสองฝั่งนะครับโครงสร้างทางด้านหลังก็สวยเดิมแบบนี้นะครับคันนี้เป็น ตัว CNG เดิมแท้โรงงานนะครับนี่ก็มีล้อสำรองนะครับมีพวกแม่แรงอะไรเงี้ยให้นะครับถุงเครื่องมือมีให้นะครับตรงนี้ต้องด้านๆนะถ้าเงาๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันทำมานะอันนี้เป็นสีเดิมข้างในนะครับสปอตเมนอาร์คเรียงแบบนี้นะครับก็ยังใส่ของได้เยอะอยู่นะ ครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันดีกว่านะครับข้างนอกสวยเก็บงานให้เนียนกริบแบบนี้นะภายในเป็นไงบ้างนะครับภายในเนี่ยก็จะเป็นสีเบจนะครับตัดกับดำแบบนี้นะครับมี central lock นะครับมีกระจกไฟฟ้าให้นะครับ เป็นกุญแจแบบไขอยู่นะแล้วก็มีสัญลักษณ์ CNG mode นะครับ ใช้การ์ดหรือไม่ใช้การ์ดอันนี้การ์ดหมดนะครับเราไม่ได้มีการ์ดนะเพราะว่าคันนี้น่าจะวิ่งน้ำมันมาพักหนึ่งนะครับไม่ได้เติมการ์ดนะครับแต่เราจะเช็คการ์ดให้นะต้องบอกงี้ก่อนโอนเนี่ยเราต้องเอาการ์ดไปเช็คที่ ตรวจสภาพรถก่อนนะ CNG ทุกคันนะครับต้องโอนต้องตรวจเช็คก่อนโอนนะสบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ก็เป็นวัสดุแข็งนะถ้าเป็นตัว G เป็นบุนุ่มนะยังเป็นแข็งอยู่แอร์เหลี่ยมนะครับกระจกพับข้างแล้วปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะ139นะ139ไมล์แท้ไมล์เดิมคันนี้เจ้าของเดิมทำเบาะหนังมาให้ปกติสเปคเดิมๆของเขาจะเป็นเบาะผ้านะครับก็ได้เบาะหนังสีเบจนะครับนั่งสบายๆแบบนี้ เราไปรับชมภายใน แอร์โตโยต้านี่ต้องบอกเลยว่าสบายๆนะครับ แอร์เย็นแน่นอนนะแอร์โตโยต้านะ นี่ครับตอนนี้8โมงนะครับ8โมงมาถ่ายพี่รับชม นะเพลงดังแอร์เย็น นะครับมีระบบการลื่นไถลนะ ครับปิดก่อนนะเสียงดังนะครับแอร์เป็นแบบหมุนมือใช้งานง่ายๆนะครับทนๆนะเปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับเปิดไฟตัดหมอกปิดไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะ power outlet นะครับเกียร์นะครับอัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed รองรับน้ำมัน E20 E85 91 95 ครบแล้วคันนี้ก็มีโหมด CNG เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ Airbag มีให้นะคู่หน้าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับมี Airbag คู่หน้าให้2อัน นะครับแบบนี้นะวัสดุด้านบนเป็นบุนุ่มนะครับสะอาดสะอาดนะครับผมขายตามสคบนะไม่เคยบวกไม่เคยชาร์จพี่ นะครับนี่ ครับขายตามสคบเลยนะครับ นี่สวยๆน่าใช้นะคันนี้มีพวกสมุดคู่มือนะ ครบๆนะครับเบาะหนังนะทำมาให้แล้วที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะครับไม่อยากให้พี่พลาดกันนะคันนี้สวยๆนะครับสะอาดสะอาดปรับสภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปนั่งข้างหลังกันนะข้างหน้าสวยแบบนี้นะครับข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะต่อต้องบอกเลยว่าคันนี้แอร์เย็นมาก นะครับนี่ข้างหลังนะได้เบาะหนังนั่งสบายๆแบบนี้สะอาดสะอ้านนะเอาไปใช้งานต่อสบายๆเลยนะมีกระเป๋าจิงโจ้ทางด้านหลังนะครับเอาไว้ใส่ของได้ ผมเข้าไปนั่งข้างหลังนะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้โปร่งสบายนะนั่งสบายนะหัวไม่ติดนะครับหัวไม่ติดนั่งสบายๆนะไปกันทั้งครอบครัวนะครับหรือเอาไป ทำเป็นวิ่งแก๊ปวิ่งอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสีขาวนะหายากนะ CNG นานๆจะเจอปี16สีขาวนะโอ้ไม่เห็นมาเกินครึ่งปีนะครับนานๆเข้ามาทีแบบนี้ไม่อยากให้พี่พลาดกันตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษโคตรโคตรสุดนะครับดอกเบี้ย 2.59 4 ปี 2.795 ปี 2.996 หรือ 7 ปีนะครับถ้าผ่อน 7 ปีคันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 นะครับถ้าสนใจติดต่อเป็กนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 นะครับเดี๋ยวผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับคลิปนี้นะผมจะรีวิวให้ละเอียดนะเหมือนกับพี่ๆมารับชมที่ร้านเองนะครับว่าแกะให้ดูยังไงบ้างนะแล้วก็ช่องผมนะติดตามกันเอาไว้นะครับเหมือนเป็นสารานุกรม Toyota Corolla Altis ประจำบริษัทเพชรยนต์เลยโอ้โหแน่นมากนะผมดึงให้ดู นี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรีวิวให้พี่รับชมเหมือนมาดูเองนะต้องบอกเลยว่าสปอตเม็ดอาร์คนี่คมๆนะคมๆลึกๆแบบนี้นะครับ นี่ซอกประตูนี่ซอกประตูนะครับตัวซอกประตูนี่ หัวน็อตคมๆนะ ไม่เคยขันไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบๆนะครับไม่อยากให้พี่พลาดกันซอกฝั่งนี้นะครับก็สวยเดิมเลยนะสวยเดิมเลย มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะเดี๋ยวดึงให้ดู อ่ะตัวนี้ต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะครับนี่ตรงตัวที่เขาเว้นเอาไว้นะครับเวลาหนีบนะหนีบโครงสร้างรถแล้วชุบเบาะสีแล้วขึ้นมาอบนะครับต้องมีนะครับ ร่องรอยนะที่เขาเรียกกันสปอตเม็ดอาร์คนะหรือว่ากระดูกงูนะครับคันนี้สวยเดิมนะไม่มีเคาะไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่ นะครับตามมาตรฐานเพชรยนต์นะคันรถมือสอง คุณภาพเกรด A มาให้พี่เลือกรับชมกันแบบนี้ สวยเดิมนะครับคลิปนี้รีวิวเหมือนกับพี่ๆมาดูรถที่เพชรยนต์เองเลยนะครับให้ดูละเอียดนะข้างหลังตะกี้ละเอียดไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูข้างๆนะครับ ก่อนนะครับมา ฝั่งนี้ดึงปุ๊บรู้เลยนะนี่ที่หนีบเป็นไงแม่นไหมครับรีวิวมาเป็น100คันนะครับจะแม่นแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวที่หนีบนะครับที่ชุบเบาะสีนะครับตะเข็บ เม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยๆ ครบๆนะแกะให้พี่ๆดูถึงสุดอย่างนี้เลย นะครับสปอตเม็ดอาร์คเรียงแบบนี้ครบๆสวยๆนะครับไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่ถ้าโป๊สีเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ เป็นเหมือนดินสอพองนะถ้าดูคิดง่ายๆครับมันจะโป๊มาเลยนะครับเพราะว่ามันโดนมานะครับอันนี้ไม่โดนแน่นอน มา ซอกประตูนะครับหัวน็อตซอกประตูต่างๆคมๆ นะใสๆสวยๆแบบนี้นะครับแผ่นเพลทเครื่องยนต์ ตรงนี้นะครับมีให้นะน็อตตรงนี้ไม่เคยขันไม่เคยไขนะน็อตประตู นะครับซอกตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับข้อต่อนะสันกระดูกงูแบบนี้ ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามหาเพชรยนต์นะครับมีรถมือสองให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะมากกว่า400คันถ้าเป็นอัลติสเนี่ยมีประมาณสัก40กว่าคันนะครับตอนนี้ นะถ้าสนใจก็ติดต่อเป็กนะ 0659513374 นะครับเดี๋ยวนะครับสนใจแบบไหนนะจึง 1.6G นะ 1.8E นะมีให้หมดนะครับนี่นะครับมีการ์ดนะการ์ดนี่ หมดปี 35 นะครับใช้งานได้อีก 9 ปีนะครับถังก๊าซหมดอายุปี 35 นะครับใช้งานได้อีก 9 ปีนะครับย้ำนะครับใช้งานได้อีกโคตรยาวนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเติมได้ตั้งแต่ E85 E20 91 95 ครบเลยนะครับอันนี้เติมก๊าซนะครับอันนี้เติมก๊าซอันนี้เติมน้ำมันนะแยกกันอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับสวยคุ้มแน่นอนนะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับกันแดดกันฝนนะใช้งานได้อีกหลัก10 ปีนะแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 e CNG ปี 16 385,000 บาทผ่อนเบาๆนะผ่อนเบาๆเพียงแค่ 6,000 บาทต่อเดือน 7 ปีดอกเบี้ย 2.99 7 ปีมาเดี๋ยวผมพาไปรับชมภายในกันดีกว่า นะครับแกะให้ดูละเอียดนะเหมือนมาดูรถที่เพชรยนต์เองนะครับตามสไตล์นะครับ สนใจ Altis มือสองนะครับติดต่อ channel นี้เอาไว้นะครับเหมือนกับพี่ๆนะครับดูสารานุกรม Altis นะประจำบริษัทเพชรยนต์แบบนี้นะนี่รีวิวให้พี่ดูเช้าๆนี่ตอนนี้8 โมงกว่าๆนะ รีวิวให้ดูแล้วนะครับอ่ะมาดูนะด้านหน้าครับสติ๊กเกอร์นะครับ มกสติ๊กเกอร์ข้อระวังอยู่ครบๆนะครับซีลซิลิโคนเรียงแบบนี้เลยสวยๆเลย ซีลซิลิโคนเรียงครบๆนะรูระบายอากาศต่างๆนะครับเวลาขึ้นรูปเหล็กนะครับเดิมๆไม่มีโป๊สี ไม่มีทำใหม่นะครับไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่นะครับ นี่น็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขันไม่เคยไขแบบนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้เลย นะเบ้าโช้คเดิมๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆถ้าเป็น CNG นะจะไม่มีฝาครอบนะครับเพราะว่าเขาต้องมีท่อต่อก๊าซนะครับท่อต่อก๊าซตรงนี้ นี่ท่อต่อก๊าซไปนะครับตรงนี้นะครับก็เลยไม่มีฝาครอบนะครับเป็นสเปคโรงงานนะครับไม่มีฝาครอบตั้งแต่โรงงานนะไฟหน้าเดิมแท้โรงงานแบบนี้ โคอิโตะนะครับ คานหม้อน้ำนะตรงๆแบบนี้นะปั๊มโค้ดต่างๆปั๊ม3ปั๊มอะไรอยู่ครบๆเดิมแท้โรงงานอย่างแน่นอนไฟฝั่งนี้ก็เดิมแท้โรงงานนะครับ น็อตแก้มนะฝั่งนี้เดิมๆไม่เคยขันไม่เคยไขเบ้าโช้คเดิมๆนี่เดิมๆเลยนะครับไม่มีขันไม่มีไขนะครับแผงจิ้งหรีดนะดำสนิทแบบนี้ไม่จอดตากแดดอย่างแน่นอนนะครับพี่ท่านไหนสนใจคันนี้ติดต่อเป็ก 0659513374 ดูคันหน้านะครับคันหน้าตรงๆนะครับรับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับคันนี้ข้างหน้าเดิมนะ 100% นะข้างๆเดิม 100% ข้างหลังเดิม 100% นะครับถ้าสนใจคันนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้คันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6e CNG ปี 16 นะครับ เลขไมล์130,000นะครับเลขไมล์130,000ราคา 385,000 บาทผ่อน7ปี 6,000 บาทดอกเบี้ย 2.99 สนใจโทร 0659513374 แอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมนะครับพาพี่ๆจะไปรับชมนะ คันอื่นๆอีกทุกวันเลยนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับถูกใจ Altis แบบนี้นะติดต่อเป็กเท่านั้นนะครับ 0659513374 นะมี Altis ให้พี่ๆเลือกชมนะครับ มากกว่านะต้องบอกเลยมากกว่า40 คันนะนี่แคมรี่ก็มีนะครับช่วงนี้ได้โปรดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ